วิธีการเปิด controller กดปุ่มเปิดค้างไว้ประมาณ 1 วินาที รอแถบสีเขียววิ่งเต็ม 100% ข้อมูลที่แสดงในหน้าจอ Actual Temperature Set Temperature Thermocouple Type Output Percent Output Current Operation Mode วิธีการเปิด TC Detect TC Detect ระบบป้องกันเทอร์โมคัปเปิลเสียหายในกรณีต่อสายผิดพลาด วิธีการเปิด TC Detect กดปุ่มหมายเลข 1 และ 2 ค้างไว้พร้อมกัน จะเข้าสู่โหมด TC Detect กดปุ่มหมายเลข 1 เพื่อเลือกเปิด ปิด โหมด TC Detect กดปุ่มหมายเลข 2 หนึ่งครั้งเพื่อยืนยันคำสั่ง การปรับเพิ่มและลดอุณหภูมิ กดปุ่มหมายเลข 1 เพื่อเพิ่มอุณหภูมิ กดปุ่มหมายเลข 2 เพื่อลดอุณหภูมิ วิธีการเข้าเมนู Setting กดปุ่มหมายเลข 1 ค้างไว้จนขึ้นหน้าจอเมนู เมื่อเข้าสู่หน้าของเมนูแล้ว ให้กดปุ่มหมายเลข 1 เพื่อเปลี่ยนหน้าต่างของเมนูที่ต้องการ Setting วิธีการเข้าสู่ Manual Mode กดปุ่มหมายเลข 1 ค้างไว้ จะเข้าสู่ Manual Mode ตามภาพในวงกลมสีแดง กดปุ่มหมายเลข 1 เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไฟ กดปุ่มหมายเลข 2 เพื่อลดเปอร์เซ็นต์ไฟ Manual Mode สามารถ Heat Up ได้เมื่อไม่มีเทอร์โมคัปเปิลหรือในกรณีเทอร์โมคัปเปิลเสียหาย โดยการปรับเปอร์เซ็นต์การจ่ายไฟไปยังฮีตเตอร์ได้ตามความต้องการ กดปุ่มหมายเลข 1 ค้างไว้เพื่อเข้าสู่ Standby Mode เมื่อเข้า Standby Mode อุณหภูมิ Set Point จะลดลงตามเปอร์เซ็นต์ที่ตั้งค่าไว้ การตั้งค่า Standby Mode กดปุ่มหมายเลข 1 เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ กดปุ่มหมายเลข 2 เพื่อลดเปอร์เซ็นต์ กดปุ่มหมายเลข 3 เพื่อยืนยัน การตั้งเปอร์เซ็นต์ Standby จะตั้งค่าจาก Set Temperature เช่น Set Point 200 องศา ตั้งค่า Standby 50% อุณหภูมิเมื่อเข้า Standby Mode คือ 100 องศา Standby Mode ใช้ในกรณีที่ไม่ต้องการปิด Hot Runner ในขณะหยุดปฏิบัติงานชั่วคราว ซึ่งจะช่วยให้ประหยัดเวลาในการ Heat Up เมื่อกลับมาปฏิบัติงานใหม่ วิธีการเปลี่ยน Type Thermocouple J K กดปุ่มหมายเลข 1 ค้างไว้ การ์ดจะเข้าสู่หน้าเมนู กดปุ่มหมายเลข 1 ซ้ำไปเรื่อยๆ จนเจอหัวข้อ Thermocouple Type กดปุ่มหมายเลข 2 เพื่อเลือกปรับเปลี่ยน Type กดปุ่มหมายเลข 1 เพื่อยืนยัน Type จะเห็นได้ว่า Type ของ Thermocouple ถูกปรับเปลี่ยน หากต้องการเปลี่ยน Type ให้ทำตามขั้นตอนเดิมอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ